สร้อยเส้นนี้ผู้ใหญ่ที่ฉันเคารพให้ไว้เพื่อป้องกันอันตราย ฉันอยากให้ครูสวมติดตัวไว้ค่ะเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ฉันเป็นห่วงคุณจริงๆรับไว้นะคะ
นี่ผมไม่อยากจะคิดเลยนะ ว่าไอ้พวกกำนันมันจะใช้วิธีชั่วๆแบบนี้กับคุณอะ ทำเหมือน พวกคุณไม่ใช่คน
เพราะพวกมัน คิดว่าผมไม่ใช่คน
ครูคำสิงครับ ผมว่า ต่อไปเนี้ย คุณต้องระวังตัวให้มากกว่านี้นะ พวกมันกำลังล่อให้ครูคำสิงตกหลุมพรางนะ
แต่พวกมันยังใช้พญาพังคีหลอกลวงชาวบ้านอยู่เลย และสุดท้าย ชาวบ้านก็ต้องหลงเชื่อพวกมัน และพิธีปลุกเสกอะไรนั่นน่ะ มันก็ทำขึ้นมาเพื่อหาเงิน จากความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้าน
ครูคำสิงห์ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ เรารู้แล้วว่าพวกเขาไม่อยากให้ครูเข้าไปขัดขวางธุรกิจในวัดของพวกเขา ก็เลยหาเรื่องทำร้ายครู แล้วถ้าครูเดินตามเกมเขา ครูจะยิ่งเสียเปรียบนะคะ สร้อยเส้นนี้ ผู้ใหญ่ที่ฉันเคารพให้ไว้เพื่อป้องกันอันตราย ฉันอยากให้ครูสวมติดตัวไว้ค่ะ เพื่อป้องกัน สิ่งชั่วร้ายทั้งปวง รับไว้นะคะ
รับไว้ไม่ได้
รับไว้เถอะค่ะ นะคะ ฉันเป็นห่วงคุณจริงๆ
ขอบคุณนะครับ
งั้นเรากลับกันเถอะคุณ
ค่ะ
ขอตัวนะครับ
ยังท่าอยู่เด้อบ่ว่าสิเป็นชาติใด ชาตินี้สิขอสดใสเวรกรรมแต่การเก่า สิท่าจนว่า ฟ้าเพิ่นเห็นใจเปิดปองให้สองเฮา พบหน้าได้พบ